แพรวพราวแสงทองยอมได้ทุกเรื่องให้ดราม่าได้หมด ยกเว้นเรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะ ที่ไม่ยอมจริงๆ ไม่ยอมเด็ดขาดใครจะว่ายังไงก็ช่าง นั่นก็คือเรื่องของลูกสาวน้องนาริตะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ทางด้านคุณพ่อเนาะคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ หรือบอสบิ๊กเนี่ย คุณพ่อก็บอกน้องนาริตะนะคะ ว่าจะมารับน้องในวันที่ 12 เนาะ 12 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แล้วก็จะมารับลูกๆ น้องนาริตะน้องโตเกียวเนี่ยไปร่วมฉลองงานวันเกิดด้วย ซึ่งก็ได้โปรโมทนะคะผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อรายการทีวีนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไป ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของงานวันเกิดนะคะ ซึ่งกรณีนี้นะคะก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันมา ในหลายๆ ครั้งนะคะที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะไปหาลูกหรือว่ามีนัดกับลูก แต่ก็เหมือนจะคลาดกันนะคะ เหมือนจะคลาดกันเหมือนจะไม่ได้เจอ ค่อนข้างที่จะได้เจอน้อย ยิ่งเกิดประเด็นดราม่าล่าสุดนะคะที่บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพาลูกไปทำคอนเทนต์ทำไม ซึ่งก็มาจากทาง ญาติของอดีตภรรยานะคะ ผู้ที่เลี้ยงดูลูกๆให้กับคุณแพรวพราวแล้วก็คุณ บิ๊กนะคะ ก็กลายเป็นดราม่าเดือดมาตั้งแต่นะตอนนั้นก็คือแฟนคลับ FC นะคะที่ เป็นเดือดเป็นร้อนนะคะ แทนกับเป็นเดือดเป็นร้อนแทนศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ฝั่งทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็มีแฟนคลับ FC ค่ะที่แบบ นอยตามไปด้วย เพราะว่าเอาทำไมล่ะคะทำไมไม่ได้เจอลูกอีกแล้ว คือมันก็เป็นข้อสงสัยเป็นข้อแบบที่ FC แฟนคลับเนี่ยกำลังติดตามค่ะ ส่วนทางด้านแฟนคลับ FC ฝั่งคุณแพรวพราวนะคะ ก็ส่งกำลังใจแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งทางด้านผู้เลี้ยงดูเนาะก็คือรักเหมือนกันรักเหมือนลูกแท้ๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าดราม่าก็อยู่ในสื่อพักใหญ่หนึ่งเลยนะคะ จนทำให้เกิดมีการเรียกร้องของผู้ใหญ่บ้าน ก็คือ list ข้อเรียกร้องออกมาให้กับทางด้านคุณแพรวพราว และคุณแพรวพราวนะคะก็ได้รับเรื่องเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่า ก็คือไม่ขอตัดสินใจอะไรขอตกลงกันในชั้นศาลซึ่งนี่เป็นในเรื่องราวต่อไปนะคะ แต่เรื่องราวนี้ก็คือสำหรับน้องนาริตะนะคะ คาดว่าจะยังคงไม่ได้ไป วันเกิดคุณพ่อเนาะเพราะว่ายังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแอดมิดนะคะ เป็นไข้อิสุกอิสัยที่เด็กๆอะค่ะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นแต่ว่าก็คือเด็กเนี่ยก็คือแยกออกมาเลยนะ จะไม่ให้ไปโรงเรียน ซึ่งจะนำไปติดเพื่อนนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่บางคนที่ยังไม่เคยเป็นเลยนะคะ ตั้งแต่ เล็กจนโตมายังไม่เคยเป็นเลยเนี่ยก็คือมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดและเวลาติดนะ จะค่อนข้างรุนแรง จะค่อนข้างรุนแรงมากกว่าในเด็ก ใครเขาถึงบอกว่าโบราณเห็นไหมบอกว่าเป็นอีสุกอีใสตั้งแต่เด็กๆเนี่ยดี เพราะว่าหนึ่งแหละแผลเป็นก็จะไม่เหลือ เพราะว่าแผลเป็นก็จะหายไปนะคะ แต่ถ้าเป็นตอนที่โตแล้วอย่างเงี้ยจะต้องมารักษาแผลเป็นอีกนะคะแต่การเป็นอีสุกอีใสเป็น เหมือนกับ การติดเชื้อเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเพื่อที่จะสร้างความสมบูรณ์ให้กับร่างกายยิ่งขึ้นนะคะค่ะก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะที่ฝืนไม่ได้จริงๆค่ะแล้วเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะ คือไงล่ะเราจะบังคับว่าต้องป่วยวันนี้นะ ไม่สบายวันนี้นะมันบังคับไม่ได้ ร่างกายของแต่ละคนนะคะยิ่ง เด็กๆด้วยแล้วนะคะยิ่ง save ตัวเองค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยเป็นด้วยซ้ำอายุเพียงเท่านี้ก็คือ จะตามภาษาของเด็กนะคะแล้วค่ะแล้วคุณแพรวพราวนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ค่ะหลังจากที่เกิดดราม่านะคะว่ากีดกันลูกกับพ่อหรือเปล่าซึ่งใช้ Facebook นะคะพัฒนันทศรักษานะคะ ก็บอกว่าดราม่าเรื่องอื่นฉันทนได้แต่อย่ามาแตะเรื่องลูกเอาสมองส่วนไหนคิดว่าแม่วางแผนให้ลูกป่วยวันเกิดพ่อทำไม แม่จะไม่อยากให้ลูกไปลูกก็ต้องการพ่ออยากอยู่กับพ่อบ้างอันนี้คนเป็นแม่เข้าใจดีเพราะลูกก็นับวันรอที่พ่อจะมารับ แล้วจะปั่นเพื่ออะไรเอาเวลาไปทำมาหากินเถอะ ป่วยจริงหรือไม่จริงแหกตาดูนะคะแล้วก็แฮชแท็กน้องนาริตะไข้อิสุกอิสัยค่ะซึ่งก็มีรูปภาพน้องนาริตะนะคะกับมีทั้งคลิปวิดีโอค่ะที่ทางด้านเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะก็ได้ถ่ายลงนะคะว่าน้องนาริตะนะคะ admit ที่โรงพยาบาลด้วยไข้อีสุกอีใสค่ะแล้วต้องบอกเลยว่าสำหรับน้องนาริตะนะคะในคืนก่อนที่จะ เริ่มมีอาการค่ะก็คือเมื่อคืนนี้นะคะแต่น้องก็ยังคงแบบช่วยคุณแม่นะคะไลฟ์สดขายสินค้าเอ็นดูน่ารักด้วยตอนนั้นอาการน่าจะเริ่มมีแล้วนะเพราะดูจากคลิปวิดีโอที่น้อง อยู่ในคลิปนะคะเราก็เห็นว่าน้องเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหงาๆเริ่มเหมือนจะง่วงเหมือนจะ ไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ใดๆก็ตามนะคะทางด้านเพจดังนะคะอย่างเพจคู่ปรับของคุณแพรวพราวนะคะก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ คือโพสต์เนี้ยถ้าจะบอกว่า save คุณแพรวพราวก็เป็นไปได้ เพราะว่าสำหรับโพสต์นี้นะคะ ทั้งทางด้านเพจคู่ปรับของคุณแพรวพราวก็ได้ออกมาโพสต์เตือนสติแฟนคลับ FC นะคะว่า อย่าดราม่า นะคะอย่าเป็นแบบติ่งที่แบบไม่รู้เรื่องอีโนอีเนอะไรแล้วดราม่าไปหมด ซึ่งเรื่องลูกนะคะการเจ็บป่วยแทนที่จะส่งกำลังใจให้น้องนะคะหายเร็วๆมากกว่าจะไปตั้งข้อสงสัยว่าเป็นแผนหรือเปล่าใครจะอยากให้ลูกไม่สบายทุกคนนะคนเป็นแม่เป็นพ่อทุกคนนะสิ่งแรกเลยนะคะที่เราขอพรเนี่ยคือเราขอให้ลูกเราเนี่ยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่คือสิ่งแรกเลย สิ่งแรกเลยอย่างอื่นๆนะคือรองลงมาแต่สิ่งแรกที่ขอตั้งแต่ยังอยู่ในท้องตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำนะคะอยากให้นึกถึงหัวอกคนเป็นแม่เป็นพ่อบ้างซึ่งทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะก็คงเข้าใจแล้วก็คงจะรีบไปเยี่ยมน้องนาริตะในเร็ววันนี้แหละค่ะดีไม่ดีวันนี้นะคะถ้าว่างเมื่อไหร่ก็คงจะรีบตรงไปทันทีเพราะว่าแก้วตาดวงใจเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณแพรวพราวหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็รักลูกทั้งสองคนนะคะทั้งสองคนเองก็รักลูกทั้งสองคนมากๆด้วยซึ่งเราก็ได้เห็นคลิปนะคะต่างๆที่เวลาครอบครัวอยู่ด้วยกันเนาะเราก็เห็นความสุขความรัก ที่แบบ มีให้กับลูกๆนะคะแล้วก็มีให้ซึ่งกันและกันแต่ณตอนนี้คือมันอาจจะเปลี่ยนสถานะความแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังคงอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแต่เราเลิกเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้ฉะนั้นแล้วนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอส่งกำลังใจให้น้องนาริตะนะคะหายไวๆนะลูกค่ะแล้วก็เชื่อว่าน้องนาริตะนะคะจะหายภายในเร็ววันค่ะเพราะได้ ความรักนะคะจากแฟนคลับ FC ทั้งทางของคุณพ่อคุณแม่นะคะของคุณป้าหรือของน้องเองเนี่ยคือเยอะมากเข้าไปส่งกำลังใจแล้วเด็กนะคะก็ เขาเรียกว่าอยู่ในมือหมอแหละอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วยังไงก็สบายใจหายห่วงได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินนะคะพอได้เห็น ข่าวดราม่าว่า ให้ลูกเนี่ยป่วยเพื่อที่จะ แกล้งป่วยหรือว่าดราม่าให้น้องป่วยเนี่ยมันไม่เหมาะสมจริงๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ไม่ควรที่จะไปดราม่าด้วยซ้ำนะคะแทนที่จะส่งกำลังใจให้น้องส่งกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับใครที่อยากส่งนะคะกำลังใจให้น้องนาริตะจะส่งใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าจะไปส่งที่เพจของคุณแม่แพรวพราวก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ